สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนการหาผลลบ โดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ 1จำนวน 426 ลบด้วย 148 เท่ากับเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ นักเรียนก็เขียนลงมาตั้งนะคะ วิธีทำ 426 ลบด้วย 148 เด็กดูนะคะ 6 ตัวตั้ง 6 มีน้อยกว่า 8 ก็ลบไม่ได้นะคะ ต้องมายืมตัวด้านหน้า มายืมตัวด้านหน้าตัวที่ 1 นะคะ ยืมลบออก 1 ยืมมามีอยู่ 6 แล้ว บวกอีก 10 กลายเป็น 16 มีอยู่ 2 10 ถูกยืมไปก็เหลือ 1 10 พักไว้ก่อนนะคะ มาดู 1 10 จะลบ 4 ได้ไหม ลบยังไม่ได้นะคะ 1 มันน้อยกว่า 4 ก็มายืมหลักร้อย ยืมมาตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรคะ 2 ตัวนี้ก็กลายเป็น 11 นะคะ ก็คือ 110 นั่นเองนะคะ 11 ลบ 4 เหลือ 7 4 ตัวนี้คือ 40 ลบ 110 ลบ 40 ก็เหลือ 7 ตรงนี้ 7 อยู่หลัก 10 อ่านว่า 70 เราจะเขียนแค่ 7 นะคะ ทีนี้เด็กมาดูตัวนี้หลักหน่วย ยืมมาแล้ว 10 1 16 ลบ 8 เด็กๆนับ 8 ไปหา 16 8 แล้วก็ทำไมคะ 9 10 11 12 13 14 15 16 เด็กๆก็จะได้ 8 ขีดนะคะ เพราะฉะนั้น 16 ลบ 8 เหลือ 8 เด็กก็เขียนลงมา 11 ลบ 4 เหลือ 7 ตัวนี้ถูกยืมไป 4 ลบ 1 เหลือ 3 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 3 3 ลบ 1 เหลือ 2 ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า 278 อีกครั้งนะคะ วิธีทำ 426 ลบด้วย 148 6 ลบ 8 ไม่ได้เพราะ 6 มีน้อยกว่าก็มายืมหลัก 10 ยืมมากลายเป็น 16 16 ลบ 8 เหลือ 8 2 ถูกยืมไปแล้ว 2 10 เหลือ 10 1 ข้างบนหลัก 10 1 ลบด้วย 4 หลัก 10 ไม่ได้ ก็มายืมหลักร้อย ยืมมา 1 ก็กลายเป็น 11 ใช่ไหมคะ มีอยู่แล้วนะคะ ก็กลายเป็น 110 ตัวนี้เขียนว่า 11 แค่นั้นหลัก 10 0 ไม่เขียน ลบด้วย 40 ก็เหลือ 7 7 ก็คือ 70 ตัวนี้เขียน 7 ตัวเดียวหลัก 10 4 โดนยืมไปเหลือ 3 3 ลบ 1 เหลือ 2 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 278 ข้อที่เหลือก็เหมือนกันให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ นี่เป็นตัวอย่าง สวัสดีค่ะ